ในขณะที่สื่ออย่าง เอ็น บี ซี News สื่อของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการรายงานข่าวนะครับโดยมีการอ้างแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของผู้นำสหรัฐก็คือโจไบเดนนะครับโดยบอกว่ามีแหล่งข่าวเนี่ยอย่างน้อยสี่คนนั้นให้ข้อมูลกับ เอ็น บี ซี News นะครับว่าเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กับทางด้านโจไบเดนนั้นได้มีการพูดคุยโทรศัพท์กันและก็เป็นครั้งแรกที่เห็นโจไบเดนนั้นเนี่ยมีการตะคอกใส่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้โดยแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับทางด้านสื่ออย่าง เอ็น บี ซี News นั้นเนี่ยบอกว่าเวลานั้นเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยกำลังชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการอนุมัติแพ็กเกจการช่วยเหลือทางด้านยูเครนรอบใหม่เป็นมูลค่าเนี่ย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับก็คือกำลังแจกแจงว่าไอ้ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยสหรัฐจะมอบอะไรให้กับทางด้านยูเครนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คุยโทรศัพท์กันไปแต่ปรากฏว่าในจังหวะที่โจไบเดนนั้นกำลังชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับแพ็กเกจการช่วยเหลือนั้นเนี่ยโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยพูดสวนขึ้นมา
ค่ะ
พูดสวนขึ้นมาว่าไอ้สิ่งที่โจไบเดนเนี่ยจะให้เนี่ยมันไม่ใช่ความต้องการของยูเครนสิ่งที่ยูเครนต้องการเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับอาวุธที่ยูเครนต้องการเนี่ยมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปรากฏว่าทางด้านโจไบเดนนั้นก็ตะคอกทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็ออกอาการไม่พอใจพร้อมกับทวงบุญคุณครับคุณผู้ชม ว่าบอกว่าโจไบเดนนั้นเนี่ยมีการขึ้นเสียงทางโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าคนอเมริกันนั้นเนี่ยใจกว้างมากนะรัฐบาลของเราก็ใจกว้างมากนะกองทัพสหรัฐใจกว้างมากนะทำงานอย่างหนักเพื่อยูเครนมาโดยตลอดแล้วสิ่งที่ยูเครนควรจะต้องทำเนี่ยผู้นำยูเครนควรจะต้องทำคือควรที่จะซาบซึ้งมากกว่านี้ในสิ่งที่เรามอบให้
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มาร้องขอว่าจะเอานั่นจะเอานี่นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำให้อยู่นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าโจไบเดนนั้นก็ตะคอกกลับไปยังทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แหล่งข่าวคนใกล้ชิดของผู้นำสหรัฐบอกว่าไม่เคยเห็นอาการของผู้นำสหรัฐเนี่ยในการตะคอกใส่โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกเพราะว่าเซเลนสกี้นั้นเนี่ยพยายามร้องขอในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่ฟังผู้นำสหรัฐว่ากำลังพูดอะไรกำลังชี้แจงอะไรนะครับในขณะที่ทางด้านทูตทหารสหรัฐประจำยูเครนล่าสุดนั้นนายพลจัตวาการิกฮามอน เป็นผู้นำหน่วยทหารสหรัฐเนี่ยเข้าไปในยูเครนนะครับตอนนี้การเข้าไปนั้นเนี่ยคือเข้าไปตรวจสอบเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐส่งให้กับยูเครนเนี่ยว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ส่งให้เนี่ยมันไปยังจุดหมายปลายทางเนี่ยคือมีการนับการรับเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะดูว่า อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามประสงค์ของสหรัฐหรือเปล่าว่าเอาไปใช้ในสมรภูมิรบเหตุเนี่ยเพราะว่าบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านข่าวที่มันออกมาว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยถูกส่งเข้าไปขายเนี่ยในตลาดมืดเป็นจำนวนมากดังนั้นสหรัฐนั้นต้องการที่จะเข้าไปติดตามอาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองว่าถูกนำส่งไปยังที่หน่วยที่ต้องการ ขอความช่วยเหลือจริงหรือไม่อย่างไรครับ